โอเค ทุกคน เราต้องเปลี่ยนไมค์ก่อน ขอเปลี่ยนไมค์ก่อน เดี๋ยวไมค์เสียงไม่ดีนะ
เปิดยัง เปิดยัง
ยัง
โอเค
เปิดเลย
เปิดยัง
เปิดแล้ว ทุกคนนะจุดนี้ของชีวิตนะคะพี่ลบ afraid กับ fear ไปก่อนนะคะ แล้วพี่จะมาคุยตรงนี้เคลียร์ให้น้องแทนฟังก่อนว่าอันนี้คือจากตั้งแต่คาบที่แล้วแล้วพี่ว่ามันเป็นบทเรียนที่มันมีความแบบมันว้าวอยู่มันมีความน่าสนใจอยู่ คือเป็นกระดานที่ค้างอะไว้อะแล้วทีนี้พี่ว่ามันน่าจะเป็นมีสาระสำคัญกับพวกเรา ตรงนี้ต้องถ้าเกิดยังไม่ได้ต้องรีบเคลียร์ตัวเองอย่างแรงเลยนะ ประโยคที่ใช้ในการถามราคา มันเคยออกข้อสอบมาลูก เดี๋ยวพี่ลบให้นะคะ คือโอเคหนูคุ้นเคยกับ how much is it อันเนี้ยใช่นะคะ แต่เสร็จเนี่ย หนูดูนะ ตัวเนี้ย ถ้ามันเป็น how much is it cost อย่างเงี้ยคือผิด ถามว่า เฮ้ยพี่แล้วผมอะจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่อะผมจะใช้ is หรือเมื่อไหร่ผมจะใช้ does มันต้องมีเขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดถูกป่ะประมาณนี้ค่อยๆตามพี่มาถามว่าตัวชี้วัดของมันคืออะไร ตัวชี้วัดคือ หนูจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ย cost อะมันเป็น verb ถูกป่ะ แปลว่า cost แปลว่าอะไรจ๊ะ
มีราคา
มีราคาเลิศมาก พอมันแปลว่ามีราคาปุ๊บเนี่ย เวลาหนูจะตั้งคำถาม หรือจะปฏิเสธ หนูต้องดึง verb to อะไรเข้ามาช่วย เฮ้เงียบ เอา verb อะไรเข้ามาช่วยคะ verb to อะไรคะ แทนช่วยตอบหน่อยลูก verb to อะไรเข้ามาช่วยคะ เวลาเราตั้งคำถามหรือปฏิเสธคะ เป็น verb ค่ะ สมมติถ้าพี่บอกว่า ฉันชอบคุณ แล้วถ้าพี่บอกว่าฉันไม่ชอบคุณ เราต้องเอา verb to อะไรเข้ามาช่วยคะ อ่ะศิรวิทย์ศิรวิทย์มาศิรวิทย์ทำงานหน่อยเร็วศิรวิทย์
Verb to do ครับพี่
สุดยอดครับ เออ ใช้ verb to do เข้ามาช่วย เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ย พอตัวนี้เป็น verb ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปดึง verb to do เข้ามาช่วยนั่นก็คือ how much does เอา does ตัวนี้เข้ามาเป็นตัวช่วยในการตั้งประโยคคำถามและปฏิเสธนะคะ โอเคไหมนะคะ ก็ it เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ เราก็จะใช้ does โอเคไหมคะ เราจะไม่ใช้แบบนี้ แบบนี้คือผิดนะคะ ข้อสอบมันก็จะชอบจี้ถามตรงนี้นะคะ เสร็จในประโยคที่หนึ่งค่ะ ทุกคนจะเห็นค่ะ ประโยคที่หนึ่งเนี่ย มันยังไม่มีกริยา ถูกป่ะมันไม่มี verb อะคือประโยคทุกประโยคมันต้องมี verb อะลูก ดังนั้นนะคะ พอประโยคมันไม่มี verb ปุ๊บอะหนูต้อง เนี่ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการเอา verb to be เข้ามา โอเคไหมคะ เพราะ verb to be มันสามารถเป็นหลักของประโยคได้ แต่ส่วนในประโยคที่สองเราชี้ให้เห็นเลยนะ พี่ว่าหนูดูตัวอย่างหนูจะเข้าใจเลยว่า เฮ้ย เรามี cost เป็น verb อะแล้วเวลาเราจะตั้งคำถามหรือจะปฏิเสธ เราต้องดึง verb to do เข้ามาช่วย คิดง่าย ๆ เหมือนกับเราพูดว่าฉันรู้เราจะพูดว่า I know ถูกป่ะ ถ้าเกิดเป็นประโยคปฏิเสธก็ I don't know เห็นไหม I don't know เราไม่พูดว่า อันนี้คือผิดนะ I am not อันนี้คือผิด โอเคป่ะ I am not know เนี่ยคือผิด ผ่านไหมคะ
ผ่านครับ
นั่นแหละ ตรงนี้แทน get ไหมอะแทน get ไหมลูก
ครับ ครับ
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยแทนต้องแยกให้ดีว่าเมื่อไหร่จะใช้ is am are หรือว่าเมื่อไหร่จะใช้ do does นะคะ ตรงนี้คือส่วนที่สำคัญมาก get ไหมคะ ผ่านนะ เรียบร้อยนะ อันนี้เราไลฟ์กันสั้นๆ แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงคำศัพท์ที่ว่าด้วยคำว่ากลัวกันนิดหนึ่งนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่บ๊ายบายทางบ้านก่อนนี้เป็นรอบสุดท้ายของวันแล้ว เพราะว่านี่ก็ป่าเข้าไป4โมงจะครึ่งแล้วนะทุกคน ป่าแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในซูมค่ะ